คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน map Pet Simulator X ที่ใครหลายๆคนไม่รู้ครับ และนี่ก็คือคลิป เจ็ด ความลับที่ถูกซ่อนอยู่ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ความลับที่หนึ่ง ปืนที่มีกระบอกเดียวในโลก ได้ยินไม่ผิดครับทุกคน ปืนที่มีกระบอกเดียวในโลกนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ที่มีตัวเดียวในโลกเนี่ย ผมจะไม่แปลกใจอะไรเลยครับ เพราะว่านี่คือ map Pet Simulator X ครับ จำลองการเลี้ยงสัตว์แต่มีปืนครับผม แล้วปืนนี้ไม่ได้ถูกสร้างโดยใครที่ไหนครับผม คุณเพชรตันเป็นคนสร้างเองครับ มันมีชื่อว่า Super Laser Gun ครับ และถูกมอบให้กับคนคนเดียวเท่านั้นครับ คนที่ได้ครอบครองนั่นก็คือยูทูบเบอร์ชื่อดังจากช่อง Laser Beam ครับ
Yeah, there's a laser beam gun. Does it look like this game is supposed to have guns? They did it just for me. All right, this guy won't stop talking to me. Time to buy a gun. What is this? What? How? I'm a hacker.
ใครที่อยากจะดูคลิปตัวเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ สามารถกดไปดูได้เลยครับ ช่อง Laser Beam Cast เกมสนุกมากครับ เป็นอีกหนึ่งช่องที่ผมติดตามครับ ความลับที่สอง น้ำยาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่รู้ว่าความลับที่สองนี้จะดับฝันชมรมคนรักการสุ่มหรือเปล่านะครับทุกคน แต่มันคือเรื่องจริงครับ มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นภายในเกม Pet Simulator X ครับผม สำหรับการ boost น้ำยาแล้วหวังว่าจะเปิดไข่ Exclusive แล้วจะได้ตัวใหญ่หรือว่าไททานิกนะครับ น้ำยาไม่ส่งผลต่อไข่ Exclusive ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ boost ในตลาดให้ดูนะครับ ถ้าคุณลอง boost ในตลาดเนี่ยคุณจะไม่สามารถใช้ boost ได้นะครับ หรือว่าคุณ boost เข้ามาแล้วหวังว่าจะมาใช้ในตลาดก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เวลามันจะถูกหยุดอยู่นิ่งเอาไว้นะครับ ผมเหมือนกับคุณโดน Star Platinum ผมจะสุ่มให้ดูก็แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวขอ boost น้ำยาก่อน รวมไปถึง boost เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้นต่อไข่ Exclusive ทุกชนิดนะครับผม boost Super Lucky แล้วก็ Ultra Lucky ทีนี้ก็มา boost Super Lucky เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับผมเราก็มาเปิดไข่กันทุกคนครับ รวมถึงตัวเล็กๆด้วยนะครับ น้ำยาจะไม่ส่งผลกระทบใดๆทั้งสิ้นต่อไข่ Exclusive ทุกชนิดนะครับ ย้ำหลายรอบมากเลยนะเนี่ย โอเค เปิดดูนะทุกคนครับ อ่ะ แถมกดไปด้วยเห็นไหม ไม่มีผลครับ ความลับที่สาม สัตว์ที่มีแค่ผู้พัฒนา ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าภายใน map Pet Simulator X นี้จะมีสัตว์อยู่สองประเภทหลักๆเลยคือ หนึ่ง สัตว์ที่สามารถซื้อขายกันได้ครับ กับ สอง สัตว์ป่าสงวนไม่สามารถซื้อขายได้จะมีแค่ผู้พัฒนาเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการถือครองสัตว์พวกนี้นะครับ บางทีคุณผู้ชมอาจจะเห็นคลิปแปลกๆของฝรั่งนะครับ ที่เทรดสัตว์ตัวนู้นตัวนี้ เอ๊ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันคือตัวอะไรครับ ต้องบอกว่าตัวพวกนั้นเป็นสัตว์ที่ผู้พัฒนาเสกขึ้นมาใช้งานเองนะครับ และก็มีการเทรดกันเกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคอนเทนต์ซะมากกว่าครับ หลังจากจบคลิปแล้ว คนที่ทำคลิปก็จะคืนสัตว์พวกนั้นให้กับผู้พัฒนานั่นเองนะครับ เพราะว่าคุณเพชรตันได้ตั้งกฎขึ้นมาเองเลยว่า สัตว์พวกนั้นที่ผู้พัฒนาเสกขึ้นมาใช้งานเองจะไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะมีเด็กเส้นเนี่ย รู้จักกับผู้พัฒนาเทรดไปนะครับแล้วก็เอาไปขายต่อเก็งกำไรอะไรแบบนี้นั่นเองครับความลับที่สี่ Huge Diamond Cat Huge Diamond Cat ใครๆก็รู้อยู่แล้วครับผมวิธีการที่เราจะได้รับมันมาเราก็แค่จะต้องเติม สี่พันห้าร้อย Robux และก็สุ่มนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสลุ้นรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับผมว่าตอนอัปเดตแรกเนี่ยเจ้า Huge Diamond Cat มันหลุดครับทุกคนจริงๆแล้วมันจะต้องเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับโอกาสในการออกครั้งแรกที่อัปเดตเข้ามาครับผู้พัฒนาเขาสนใจแต่ว่าจำนวนอัญมณีที่ได้กับจำนวน Robux ที่ต้องเติมจนลืมดูตรงนี้ไปว่าโอกาสในการออกมันจะต้องเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ครั้งแรกที่หลุดมาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใครที่เติมไปแล้วก็เปิดครั้งแรกเนี่ยได้รับไปเต็มๆเลยครับเจ้า Huge Diamond Cat แถมอัญมณีให้อีก ห้าสิบ บี ครับถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับผมแต่ถัดมาจากนั้นได้ไม่นานครับประมาณ สองถึงสาม นาทีผู้พัฒนาก็รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ทำการแก้ไขครับมีเพียงไม่ถึงหนึ่งร้อยตัวนะครับที่หลุดออกมาครับผมเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะ สี่พันห้าร้อย Robux คนที่เติมตอนนั้นเนี่ยจะเป็นแค่ยูทูบเบอร์นะครับที่เขาลองเติมให้คนดูในคลิปรู้ว่าอ่ะเติมแล้วสุ่มแล้วจะได้อะไรนะครับปรากฏว่าได้เจ้า Huge Diamond Cat ทุกคนเลยครับทุกคนเพราะว่าอัปเดตครั้งนั้นมันหลุดจริงๆนะครับโอกาสออกเจ้า Huge Diamond Cat หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคือถ้าคุณอยากจะได้เนี่ยคุณจะต้องใช้ สี่พันห้าร้อย Robux สุ่มแล้วก็ลุ้นว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้คุณจะมีโอกาสได้กับเขาหรือเปล่าครับ ความลับที่ห้าสัตว์เลี้ยงพลัง โอ พี เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆภายใน map Pet Simulator X ครับเพราะว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมใช้คำว่าใหม่จริงๆก็แล้วกันนะครับคุณจะต้องใช้เวลานานมากครับผมประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับในการเคลียร์ด่านต่างๆกว่าจะไปถึงด่านสุดท้ายนะครับทุกคนและถ้าเป็นเด็กๆด้วยแล้วก็ครับจะอยู่ได้ไม่นานครับผมเพราะว่าเด็กเนี่ยความอดทนค่อนข้างต่ำนะครับเล่นแป๊บเดียวครับผมงงก็กดออกแล้วนะครับแต่ทางผู้พัฒนาครับคุณเพชรตันเขาได้ยัดกิมมิคเล็กๆน้อยๆเอาไว้ครับถ้าคุณเล่นถึงสามนาทีเนี่ยคุณจะได้ไข่ฟรีหนึ่งฟองนะครับผมไข่เนี่ยจะเด้งขึ้นมาหน้าจอของเราเลยนะครับจะเปิดให้เลยนะเราไม่มีสิทธิ์เก็บไข่ไว้นะครับมันไม่ใช่ไข่ Exclusive ครับเป็นไข่ในแบบต่างๆนี่แหละจะเป็นการ random นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ไข่ที่เทคเวอร์นะครับแต่ถ้าได้ไข่คาวาอี้นะครับก็จะโชคดีไปครับทุกคน ความลับที่หกโดนเพชรตันหลอกคุณผู้ชมยังจำอัปเดตนี้ได้อยู่หรือเปล่าครับเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางเกมได้มีการเปิดเผยว่าเขาจะเพิ่มอีเวนต์ผลไม้เข้ามาครับและปรากฏว่าก็เพิ่มเข้ามาจริงๆนะครับปัจจุบันนี้เรายังสามารถฟาร์มผลไม้ได้อยู่นะครับทุกคนผลไม้แต่ละชนิดก็จะให้ buff ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่มันมี buff อย่างหนึ่งที่ไม่จริงครับผมนั่นก็คือกล้วยครับทุกคนกล้วยนั้นเพิ่มในเรื่องของโชคครับผมมีฝรั่งหลายคนได้ทำการทดลองนะครับย้ำนะครับว่าหลายช่องมากๆได้ทำการทดลองฟาร์มกล้วยเนี่ยไปเต็มพิกัดนะครับแล้วก็ไปสุ่มครับผมหวังว่าจะได้ฮิวครับผลปรากฏออกมาว่าไม่มีผลครับทุกคนกล้วยไม่มีผลต่อฮิวนะครับกล้วยนั้นมันจะช่วยในเรื่องของโชคด้านอื่นๆครับผมอย่างเช่น mythical หรือว่าตัว secret เท่านั้นนะครับทุกคนครับมันไม่ได้ส่งผลว่าคุณจะสุ่มได้ฮิวหรือว่าเจ้า banana นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโดนหลอกกันไปเป็นแถวเลยครับในเรื่องนี้ ความลับที่เจ็ด ฮิวปิกาซัสเกือบทำเพชรตันติดคุก คุณผู้ชมครับยังจำเจ้าฮิวปิกาซัสตัวนี้ได้อยู่หรือเปล่าครับ ตัวที่ผมได้พูดถึงไปในคลิปวิดีโอจัดอันดับ สิบ สัตว์ที่หายากที่สุดตลอดกาลนะครับ คุณผู้ชมคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ และเจ้าฮิวปิกาซัสตัวนี้เนี่ยแหละครับผมเป็นต้นตอสาเหตุที่ทำให้คุณเพชรตันนั้นเกือบติดคุกครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้วครับ ถือว่าเป็นประเด็นที่ใหญ่มากๆนะครับสำหรับเรื่องนี้คุณเพตันนั้นได้ทำการสร้างเจ้าฮิวปิกาซัสขึ้นมาครับ และเมื่อเขาสร้างเสร็จนั้นเขาก็ได้ประกาศขายใน Twitter ครับ โพสต์ออกไปว่านี่คือสัตว์ที่เป็น เอ็น เอฟ ที ตัวแรกของเขา และจะวางขายมันในราคา สามหมื่น ดอลลาร์ และมีเพียง สิบสอง ตัวในโลกเท่านั้น เมื่อเขาโพสต์ออกไปแบบนั้นครับผม ชมรมคนรัก Pet Simulator X ต่างพากันเห็นข้อความแล้วก็เกิดการไม่พอใจกันเกิดขึ้นครับ เรียกได้ว่าทวิตนี่ถล่มเลยนะครับทุกคนทุกคนที่เล่น Pet Simulator X ส่วนใหญ่ที่เห็นข้อความนั้น ได้มีการทวิตด่าคุณเพชรตันครับ ด่าต่างๆนานามากมาย และก็เกิดการประท้วงกันเกิดขึ้นครับ จนท้ายที่สุดแล้วคุณเพชรตันก็ต้องประสบปัญหาในด้านของกฎหมายการซื้อขายนั่นเองครับ คุณเพชรตันก็เลยแก้ไขปัญหาโดยการที่ทวิตออกไปคืนว่า เขาจะรับซื้อสัตว์ที่เป็น เอ็น เอฟ ที ทุกตัวที่เขาได้ปล่อยออกไปกลับมาคืนในราคาที่เขาได้ปล่อยออกไปครับ ก็มีบางคนนะครับผมที่ขายกลับไปคืนให้ และก็มีบางคนที่ไม่ได้ขายกลับไปคืนให้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ข้อมูลตรงนี้ว่าคุณเพชรตันนั้นได้ซื้อกลับไปคืนกี่ตัวแล้วนะครับ จากเท่าที่เห็นใน YouTube ยังเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ อยู่กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ถ้าเรามา search ข้อมูลดูตรงนี้ครับ ฮิวปิกาซัสเนี่ยจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าข้อมูลในตู้ตรงนี้ถูกลบออกไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ rare มากๆนะครับทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ด ความลับที่คุณอาจไม่เคยรู้หรือรู้แล้ว อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ บายวู้